ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงนะคะ
อย่างน้อยนะคะ เราอยากจะสวย อย่ารอค่ะ ถ้ารอแล้วจะเป็นไงคะ
รอจะหมดโอกาส
ใช่ พูดกันตรงๆเลยนะคะว่าเราจะมีชีวิตอยู่สักกี่วันกี่เดือนกี่ปี
ใช่ ใช่
อย่าไปประมาทว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันเจ็ดสิบแล้วค่อยทำบางทีอยู่ไม่ถึงเจ็ดสิบขึ้นมาแบบเนี้ยหกสิบบางคนยังอยู่ไม่ถึงเลยค่ะคุณพี่
ชื่อจงดีค่ะ มาจากวงเวียนใหญ่ ก็อยากแก้ไขคือ ตาแล้วก็ หน้าแล้วก็คอ
แต่ก่อนคนทักยังไงคะคุณพี่คะ
มันถามว่า ปีนี้ทำไมแก่จังอะไรเงี้ย
วาย เราก็ไม่อยากไปไหนสิพอไปแล้วโดนทักแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เขาเคยทักเราแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาเจอเราบ้างไหมคะ
เขาก็เจอเขาบอกว่าดูดีขึ้นไปทำที่ไหนมาก็เล่าให้เขาฟัง
อ๋อหลุมสิวแต่ก่อนเนี้ยเป็นลึกกว่านี้จริงไหมคะอันนี้ดูตื้นขึ้นไหม
เป็นขึ้น
ตื้นขึ้นร่องแก้มดูดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
มุมปากร่องน้ำหมากแต่ก่อนมันลึกกว่านี้เนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงหน้าคุณพี่จะเล็กแต่มันมีความหย่อนคล้อย คอคุณพี่เปลี่ยนแปลงเห็นชัดมากเนาะ จากเดิมแถวๆนี้คุณพี่คือมันย่นแล้วก็บุ๋มลงไปแล้วก็เป็นเส้นๆๆครั้งนี้คุณพี่ตัดสินใจถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแผลผ่าตัดเป็นยังไงคะ
ก็ ก็ดีค่ะ ริ้วรอยน้อยที่สุด
แผลผ่าตัดอยู่ตรงไหนคะนี่เนาะตรงนี้เนี่ยมีใครมองเห็นบ้างคุณพี่คะเขารู้ไหมว่าเรามีแผลที่ไหน
ไม่รู้
เขาไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์มองแทบไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยอ้าวพี่ช่างภาพซูมมาชัดๆเลยนะคะขนาดอายุเนี่ยหกสิบหกแล้วดูซิยังได้ขนาดนี้เลย เนาะ ความสุขเกิดขึ้นที่ใจ
เพื่อนๆยังถามว่ามาเห็นด็อกเตอร์เซปิงแล้วเป็นยังไงตัวสวยเหมือนใน ในโทรทัศน์อะไรเปล่า
ในทีวีไหมคุณพี่ตอบเขาว่าไง
บอกโอ้สวยยิ่งกว่าอีก ที่ ดูในโทรทัศน์ยังแบบว่ามัน ดูไม่ชัดไง
ค่ะ
ก็ไม่เห็นตัวจริงก็ขอบคุณด็อกเตอร์ค่ะที่ให้โอกาสถ้าสมมุติว่าไม่มีโครงการนี้ก็คงไม่ได้เข้ามา ทำแบบนี้ก็มีคนทักค่ะว่าดูดีขึ้นหน้าตึงเพื่อนๆนะคะเขาอยากจะมาทำแล้วเขาก็เลยดูผลงานว่า ดีขึ้นไหมเขาก็ดูแล้วเขาบอกดีขึ้นเดี๋ยวเขาจะ มาทำให้พามาหน่อยโครงการนี้อย่าล้มเลิกให้ทำต่อไป ค่ะ
จากที่เคยล้มลง จึงได้ลุกขึ้นมา เงยหน้ามองฟ้างามได้อีกครั้ง จากที่ได้รับมา จะให้กลับไปทุกทาง จะหยิบ